กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม Lucky Plam นะครับ
I don't really want no friends. Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? 'Cause I know that it's
วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox แล้วก็ใน map อะไรนะ map อะไรนะ อ่ะเดี๋ยวผมออกไปให้ดู อันนี้ครับแบบนี้ แบบนี้นะ ถ้าอยากเล่นก็ลองไปค้นหาดูได้นะครับ โอเคกดอัดไปอยู่ แต่ไม่ได้กดอัด วันนี้ผมจะมาสอนหาตัวละคร ตัวละครก็มันไม่ใช่ตัวละครหรอกครับมันก็เป็นแบบ มันก็เป็นชุด ทั่วไปแหละ มันเป็น skin ว่ากันนะ ซึ่งสิ่งที่เราสิ่ง โอ้ยเสียงเพี้ยน ซึ่งสิ่งที่เราต้องหาเนี่ยจะมี จะมีอยู่สองอย่างก็คือ ไอ้สีดำๆอันนี้นะฮะต้องให้ครบสามพันซึ่งผมบอกได้คำเดียว คือเอามาซื้อตัวเนี้ย มันจะดีนะคือถ้าแบบคุณมีตัวนี้แล้วอ่ะคือคุณจะดีมากนะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะมีความสามารถในการเสก เออเจ้าอันนี้ออกมาได้แต่มันจะได้ครั้งครั้งละสิบนะ เนี่ยตัวนี้กดเข้าตรงนี้มาเลย เนี่ยฮะตัวนี้ skin เนี่ย มันบอกให้เราตามหาดอกไม้สีแดงฮะแล้วก็ Soul Star อีกสามพัน ซึ่ง มันผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรผมชอบเรียก Soul Star หมดเลยแหละ แหมไปติดมันจากอะไรวะ เออใช้เป็นตัวไหนไปดี แต่ประกันนะ เอ้ยคือตัวนี้ผมอยากได้อยู่หรอกแต่ว่ามันหมื่นสอง คือผมไม่ได้คนเดียว ได้ปุ๊บมา โอ พี มับ จะกลายเป็นตระกูล โอ พี ทั้งนั้นเลย เออฝั่งนี้ดูน่ากลัวทั้งสองคนเลยไม่เอา ผมไม่อยากไปแล้วผมอยากผมไม่อยากโดนหาเรื่องผมก็เลยไม่ใช่คลิกไป เออเป็นตัวนี้ก็ได้ครับ สามล่าง ไปแล้วจะได้ไม่ตายด้วย ฮัลโหล ซึ่ง แล้วพอจะบอกด้วยนะว่าไอ้ Soul Star สีแดงน่ะ เห็นไหมฮะสีแดงที่มันแบบ มันเป็นหัวใจอย่างเงี้ยนะแต่ว่ามันจะมีแบบเส้นสีแดงคาดเอาไว้แต่พอจะบอกว่ามันอยู่ไหนบ้าง ก็อาจจะบอกไม่หมดเนาะ ในแบบนี้เออจะมี Soul Star สีแดงอยู่ที่แถวเออตรงมุมตรงนู้นนะ สำหรับที่ผมบอกไว้คนเดียวไปฟาร์มข้างหน้าเอาดีกว่า เนี่ยดอกไม้สีแดงตามผมเลย ก็ต้องผ่านตึกนะซึ่ง สาเหตุที่ผมรู้ ผมไม่ได้ดูจากใครด้วยนี่ตรงนี้ ผมไปเดินเล่นตรงนี้แล้วแบบมุมมองผมไปเจอน่ะสีแดงๆตรงนี้ผมก็เลยแบบลองตามไปดู ซึ่งก็ลัดเลาะทุกซอกตึกรามบ้านช่องมากมาย ในป่าที่มีตึกรามบ้านช่องมากมายเนี่ย เราก็ให้มาเหยียบอันนี้ มันก็จะได้แล้ว สิ่งที่สิ่งที่เราต้องทำอย่างต่อไปก็คือไปหาไอ้ โซเอ้ต้องไปหาไอ้ก้อนดำๆที่เหมือน ที่เหมือนก้อนอะไรสักอย่าง เออเออค้าง เตียน เตียนครับลูกพ่อวิ่งไวใช่ไหมนี่นะ ซึ่งมันเก็บไปแล้วมันจะได้ทีละห้าซึ่งผมก็ต้องคนเดียวทรมาน <laughs> คือแบบเราต้องได้เก็บไปเรื่อยๆกว่าจะถึงสามพันนะ พอเราเก็บครบแล้วเนี่ยเราก็จะได้มา เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยก็แล้วกันว่าตัวชุดมันเป็นไง เออ เหมือนจะมีสองคนคุยกันนะซึ่งคนหนึ่งจะเป็นเพื่อนผมเนี่ยคนสีเขียวนะเพื่อนผม ไม่รู้ใคร แล้วมาขอเป็นเพื่อนเอ๊ะแต่ถ้าใครจะขอเป็นเพื่อนผมก็รับหมดแหละ อ๋อ อย่าบอกบั๊กอีกแก เฮ้ยบั๊กนี้ก็ดีดิ เอาไอ้พลังนี่มา ก้อนพลัง อันนี้มาปุ๊บแล้วก็ฮิวเอาไว้ตรงนี้โอเค ซึ่งตัวนี้ฮะจะมีความสามารถนี่อันนี้ เนี่ยเนี่ยอยู่อันแรกแล้วกดไปปุ๊บมันจะทำการเสกดอกไม้สีแดง ถ้าเราเก็บเนี่ย เราสังเกตมุมนี้นะถ้าผมเก็บ ปิ้งอ่ะเห็นไหมมันจะเพิ่มขึ้นมาฮะแต่ว่ามันเพิ่มทีละยี่สิบ แต่มันก็ดีแหละเพราะว่าไอ้พวกนี้มันเก็บได้ทีละสิบอะ เอ๊ะ ได้เก็บได้ทีละสิบแล้วได้มันเพิ่มมายี่สิบ ก็แต่แต่ถ้าผมกด แต่ถ้ามันบั๊กเนี้ยเราสามารถกดสองอันทับกันได้เลย เจ้าก็บอกอะ เจ้าก็บอกอะ ฟิกไม่ตายวะฟิกอ่ะ ก็เป็นการทำให้เราขอโทษ นี่จะไปไหน จะไปไหน เฮ้ยจะหิวให้ ไม่หิวก็ช่าง โอ้ย ให้จับหาเรื่องผมอยู่ดีกลายเป็นแบบวิ่งหนีเฉย ซึ่งตัวนี้มันก็เป็นฟิกเหมือนกันนะ ซึ่งที่แรกที่ผมจะบอก ผมจะเปิดอติเลยเอง ก็คือโอ้ย ก็คือแถวๆบริเวณตรงนี้เดี๋ยวมันก็จะซัมมอนขึ้นมานะ แล้วก็เดินไปเก็บเลย อย่างที่สองก็คือ ตรงนี้ นี่ตรง บริเวณช่องตรงนี้ มันจะสปอตออกมาจุดที่สาม หลังคาบ้านตรงนู้นนะที่ผมชี้ให้เห็นอะเห็นไหม นะฮะตรงนั้นแหละ จะเป็น ที่หัวใจสีแดงมันเกิดนะ อีกตรงนึงก็มันได้รับหน่อย เพลงเพลงนี้มันฟังสบายมากเลย ก็คือตัวนี้ฮะนี่ฮะมันจะอยู่บริเวณแถวๆตรงนี้ที่ผมเอาเมาส์วงให้ นั่นแหละฮะตรงนั้นแหละ ซึ่งมันได้ทีละร้อยห้าสิบนะอันนั้น เราสิบห้าไปคูณกันดูดิ มันก็ได้ทีละพันกว่าเลยไหมฮะ ซึ่งเนี้ยอันสุดท้ายฮะผมบอกเลยว่าอันเนี้ยเก็บยากนะ วันนี้ เนี่ยที่ผมบอก ตรงนี้ ซึ่งมันต้องใช้ตัวละครหนึ่งนะก็คืออิงแซนไง แล้วที่มันมีแปรงระบายสีอยู่ข้างหลังอะนั่นแหละ และผมมีอะไรอยากจะบอกก็คือแบบวิธีการ ก็มันไม่ใช่ว่าง่ายหรอกก็คือแบบเนี่ยเอาไอ้ตัวเนี้ย ก็คือคุณต้องวิ่งอ้อมแมปนะก็คือวิ่งเข้าไปในบ้านนั้นเป็นจุดเริ่ม แล้วก็วิ่งออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆแล้วก็เก็บสีดำไปเรื่อยๆนี่พอแวะมาถึงตรงนี้ก็เลี้ยวเข้าไปในนู่นก่อนเพราะว่าข้างล่างจะมี เดินขึ้นมาพอเสร็จเดินขึ้นสองช่องอันนี้ <coughs> โอ้ย แล้วก็เดินไปตรงนู้นนะเอ๊ะแล้วก็เดินเลี้ยวเข้าไปในนู่นก่อนมันมีสองอันอันนี้อันนึงแล้วก็ เอ๊ะมันมีแค่อันเดียวนี่หว่าแล้วก็หลังบ้านอันนี้ แล้วก็อันนี้ฮะ แล้วก็เดินเข้าถ้ำมา แล้วก็จะเจออันนึงนะที่ผมเก็บไปแล้วเมื่อกี้ คือแบบคนแบบถ้าคนแบบสายตาไม่ค่อยดีนี่คือแทบจะมองไม่เห็นนะ คือขนาดผมเดินมาผมก็ยังมองไม่เห็นเลยตรงนี้ แล้วก็ข้างหลังก็เหมือนกันแหละ มันทำให้ผมตาฝาดนะเนี่ยแถวๆนี้นะนี่ไง เนี่ยเห็นไหมดำๆคือตรงพื้นมันเป็นสีน้ำเงินด้วยเนี่ยอันนึง วนๆอยู่คือต้องมองดีๆอะคือถ้าไม่อยากมองดีๆเนี่ย มองยอก คือกระแพงมันไม่ได้มันไม่ใช่สีดำไง แล้วก็บนขึ้นตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้มีสองอันนะสองสาม หนึ่งกับสองโอเคที่สอง หนึ่ง สอง ก็คือวิ่งตรงไปเรื่อยๆฮะอันนี้สาม สี่ห้านี่ไงสองอันนี้โคตรมืดอ่ะ ผมแนะนำว่าใครเล่นในโทรศัพท์เปิดแสง หนึ่งสองสามแล้วก็ข้างนอกตัวนี้ฮะจะมีอยู่ เนี่ยเราก็จะมองเห็นนะผมไม่ต้องอธิบายหรอก เพราะว่าพวกคุณก็เดินเข้ามาเก็บอยู่แล้วแหละ เดินเข้าไปเรื่อยๆฮะ แล้วตัวเองแต่ผมชอบวิ่งไปเส้นตรงนี้มากกว่าเก็บสามอันนี้เรียบ พอเก็บเสร็จก็มาตรงนี้เข้ามาในบ้านเราเนี่ย ซึ่ง โอ้โหตกใจกลีบดอกกุหลาบมัน แล้วเราก็มาเก็บอันนี้อันนี้ ตรงหน้าโต๊ะคอมหนึ่งแล้วก็ตรงข้างบนนู้นหนึ่งนะ และผมมีอะไรอยากจะบอกผมโดนไอ้นี่หลอกมาหลายครั้งแล้ว นั่นแหละฮะ นั่นแหละฮะสาเหตุที่ผมโดนหลอกมันคือมันเนียนมากดูดิ แล้วคุณดูประตู ประตูที่มันทำเปรียบเทียบจากไอ้ถ้ำตรงนั้นดิ เนี่ย ดูดิผมก็นึกว่าจะแบบเอ้ยมันทะลุเข้าไปได้นะสุดท้าย เดี๋ยวหรอกถึงเราแบบจะพุ่งไปฮะมันก็ไม่ได้อยู่ดีแหละ เกมเขาไม่ให้หลอกเอ้ยเกมเขาไม่ให้แบบแหกกฎนะ คือมันมีเพลงแต่ละตัวที่ผมแบบเอ้ยฟังแล้วมันจะนอนหลับอ่ะ ผมแบบเป็นคนที่อินกับเพลงเป็นอย่างมาก แต่ผมมีข้อท้ายอย่างนึงมือเขาหายไปไหน ดูดิมือหาย แต่คือเกมนี้คือเขาแบบทำดีนะดูดิ คือแบบเขาทำตัวละครได้ดีนะฮะ ซึ่งเกมนี้เป็นเกม Undertale นะเลยบอก แต่ที่ผมเดินมาระหว่างทางก็นั่นแหละ นะมีทั้งแสน error ด้วย ซึ่งมันมีตัวละครเลยนะ และมันจำกัดเวลาด้วยก็คือตัวนี้ฮะ มาจากเกมคิน เพื่อนผมแบบลองส่งรูปให้เพื่อนดูว่ามันคุ้นๆเพราะเพื่อนผมบอกว่าเอ้ยมันมาจากเกมคินนะผมก็เลยเออ แต่เกแต่ตัวนี้ฮะจะมาเป็นวันเอ๊ะจะมาเป็นบางครั้งนะก็คือ มันจะบอกนี้ว่ามันจำกัดเวลาก็คือ เราจะต้อง ซื้อมันให้ทันก่อนที่เวลาจะหมดนะถ้าเวลาหมดก็คือแบบเราต้องเข้าไปเช็คบ่อยๆอ่ะ ว่าเอ้ยมันมายัง นี่คือผมซื้อมาแล้ว เพราะถ้าเราใช้เวลานานเดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นรูปร่างอย่างเงี้ยตัวเดินชนติด มีเอ่อของมากมาย ซึ่งมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก แต่ก็ถือว่ามันก็ ใช้ได้ โอ้โห ความสามารถได้ลดสักสามพันเลย เดี๋ยวขอวิ่งไปเอาตัวนั้นก่อน เอาตัวนั้นมาปิดท้ายคลิปนะ ตัวละคร หลักที่ต้องไปหา เออแล้วมันมีคิดโค้ดด้วยนะ ก็คือโค้ดเนี่ยสามารถออกไปดูข้างนอกได้ฮะแล้วก็จะเขียนไว้ข้างหน้าอยู่ว่า new code ก็คือโค้ดใหม่นั่นแหละ ก็คือแบบ พอไปดูเสร็จก็กรอกเลยนี่ใช่ไหมเราก็จะได้อันนี้แล้วก็อันนี้นะ คือบางอันก็จะได้แค่อย่างเดียวบางอันก็จะแบบคือมันก็ได้แค่อย่างเดียวหมด เอาข้อขาดไปคลิปเพียงเท่านี้กันเลยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าผมอธิบายมาหมดแล้ว สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด แชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ